ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค้นพบแล้วว่ามีอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะที่สามารถทำร่วมกับการดึงหน้า New Modern Facelift ได้ นั่นคือการฉีดไขมันกับ พี อาร์ พี เติมเต็มใบหน้าด้วยนะครับ หลักการของมันเป็นยังไงครับ หลักการของมันก็คือว่าจริงๆแล้วเวลาคนเราอายุมากขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ผิวหย่อนคล้อยอย่างเดียวนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปแล้วก็เกิดขึ้นกับทุกคนเลย นั่นคือไขมันชั้นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมันจะสลายไปบางส่วนด้วย พูดง่ายๆคือไขมันจะฝ่อลงบางส่วนนะ ผิวหน้าเราจะบางลงนะ ลองสังเกตคนที่อายุมากขึ้นนะ ทุกคนผิวหน้าจะบางลงนะ ที่สำคัญคือไขมันมันจะคล้อยนะฮะ แล้วก็มีไขมันบางส่วนที่เกิด fat atrophy คือสลายไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการทำดึงหน้าเนี่ยคือเราดึงให้ผิวหน้าตึง อย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งคือชั้นไขมันที่มันหายไป เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางคนดึงหน้านะฮะผิวหน้าตึงจริง แต่ว่าทำไมมันยังดูไม่อ่อนเยาว์ นั่นก็เพราะว่ามันเหมือนผิวที่บางฮะ ถึงมันจะตึงแต่ว่ามันมีความบางอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความบางกับร่องต่างๆที่เกิดเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดการแก้ไขนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคใหม่ฮะ New Modern Facelift เนี่ยนอกจากการทำดึงหน้าแล้วเราจะทำควบคู่กับการเติมไขมันและ พี อาร์ พี นะฮะ การเติมไขมันและ พี อาร์ พี เนี่ยก็คือช่วยทำให้ชั้นไขมันที่มันบางนะฮะ ทำให้มันหนาขึ้น แล้วก็ช่วยเติมเต็มนะฮะ พวกร่องต่างๆนะฮะ ร่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มันดีขึ้นด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากการดึงหน้าพร้อมกับการฉีดแฟต พี อาร์ พี นะครับ หมอเปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนกับผ้าที่ยับนะฮะ การที่คนเรามีอายุมากขึ้นนะมีร่องรอยต่างๆก็เหมือนผ้าที่มันยับนะฮะ การดึงหน้าคือการทำให้ผ้ามันตึงขึ้นนะฮะ ส่วนการฉีดแฟต พี อาร์ พี นี่คือทำให้เนื้อผ้าเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะ เพราะว่าผ้าที่ยับหรือว่าผิวหนังที่มันหย่อนคล้อยเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นมันจะบางลงนะฮะ ไขมันจะน้อยลงดังนั้นเนี่ยนอกจากเราดึงให้ตึงแล้ว เราก็เติมไขมันด้วยนะฮะ เพื่อให้มันหนาขึ้นนะฮะ ให้มีคุณภาพ เขาเรียกว่าคุณภาพของผิวดีขึ้นนะฮะ อีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือร่องต่างๆนะฮะ เวลาเช่นร่องแก้มที่ลึกมากๆนะครับ เวลาเราดึงหน้าเนี่ยมันช่วยได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะเราดึงให้ทุกอย่างมันตึง แต่ว่ามันจะมีบางส่วนนะฮะที่เป็นร่องที่มันอยู่ในเนื้อ อยู่ในเนื้อชั้นตื้นนะฮะ อยู่ในผิวหนังชั้นตื้น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นร่องถาวรนะฮะ ส่วนนี้นะฮะ แม้ว่าจะดึงยังไงมันยังเหลืออยู่ แต่ว่าอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถเติมเต็มร่องต่างๆด้วย แฟตและ พี อาร์ พี ได้นะฮะ